สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกข้อมูลที่เราจะมา ค่อยๆ แกะประเด็นน่าสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Elon Musk ค่ะ คนที่แบบว่ารวยมากๆ เนาะสินทรัพย์ล่าสุดที่เห็นนี่ก็160,000กว่าล้านดอลลาร์
ครับ ตัวเลขมหาศาลเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่ามีเรื่องน่าสนใจคือ เขาเนี่ยชอบไปนอนค้างที่โรงงาน Tesla บ่อยๆอ่ะไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งด้วยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมีหลายเคสเลยอย่างเช่นไปนอนในห้องประชุมที่ Gigafactory Berlin ตอนนั้นโรงงานยังสร้างไม่เสร็จดีเลยด้วยซ้ำหรือมีไปตั้งแคมป์บนดาดฟ้าโรงงานแบตเตอรี่ที่เนวาดากลางทะเลทรายเลยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ที่คนจำได้เยอะๆหน่อยก็น่าจะเป็นที่โรงงานฟรีมอนต์แคลิฟอร์เนีย
อ๋อ ที่มีภาพออกมาใช่ไหมคะ
ครับ ที่เขาให้สัมภาษณ์ CBS ว่านอนบนโซฟา หรือบางทีก็พื้นเลย เพราะโซฟามันแบบว่าเล็กไปหน่อย
ฟังดูขัดขัดกับภาพลักษณ์มหาเศรษฐีเหมือนกันนะคะ ทำไมถึงต้องไปลำบากขนาดนั้น เอาละค่ะ วันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันว่า เหตุผลจริง ๆ เบื้องหลังคืออะไรกันแน่
ครับ
ตามข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันบอกอะไรกับสไตล์ความเป็นผู้นำหรือว่าวัฒนธรรมองค์กรของ Tesla บ้าง
อืม
จากข้อมูลที่ได้มานะคะ มัสเขาให้เหตุผลไว้หลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกเลยก็คือบอกว่าประหยัดเวลา
ครับ
โดยเฉพาะช่วงที่งานมันเร่งๆ หนักๆอะค่ะ แล้วก็เพื่อที่เขารู้สึกว่าสัมผัสได้ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น หรือที่เขาพูดว่า gives me a good feel for what's going on
ครับ เขายังบอกด้วยนะว่าไม่อยากเป็น CEO ที่แบบนั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง ตัดสินใจจากข้างบน โดยที่ไม่รู้ว่าข้างล่างเขาเจอปัญหาอะไรกันบ้าง
อืมไม่อยากห่างไกลจากหน้างานว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ มีประโยคหนึ่งที่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน เขาบอกว่าอยากให้ความเจ็บปวดของตัวเองแย่กว่าของพวกเขาเสียอีก
โห ฟังดูตั้งใจมาก ๆ เลยนะคะ เหมือนพยายามจะเชื่อมโยงกับพนักงานจริง
คือถ้ามองในมุมพฤติกรรมองค์กรนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ การกระทำแบบนี้มันเป็นการส่งสัญญาณหรือ signaling ที่ส่งพลังมาก
ๆ ส่งสัญญาณเหรอคะ ยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดเวลาแล้วไงครับ แต่มันคือการใช้ action ที่คนเห็นได้ชัดๆ เนี่ยเพื่อสื่อสารความทุ่มเท ความใส่ใจลงไปให้พนักงานเห็น เป็นการนำโดยทำให้ดูเป็นตัวอย่างหรือ leading by example
อ๋อ ให้เห็นว่าผู้นำก็ลงมาลำบากด้วยกัน
ใช่ครับ ไม่ได้สบายอยู่คนเดียว ซึ่งมันก็ต่างจากภาพ CEO บริษัทใหญ่ ๆ ทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันเนาะ
การลงไปคลุกคลีถึงขั้นนอนที่โรงงานแบบนี้ มันมักจะเกิดช่วงที่ Tesla มีปัญหาหนักๆ โดยเฉพาะที่เรียกว่านรกแห่งการผลิตหรือ production hell ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ช่วงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ของ Tesla เลย ข้อมูลระบุว่าประมาณปี 2018 ตอนที่พยายามจะเร่งผลิต Model 3 ให้ได้เยอะๆ
ค่ะ
ตอนนั้น Tesla เกือบล้มละลายเลยนะครับ เป้าหมายคือ 5,000 คันต่อสัปดาห์
โห สูงมาก
แต่ความเป็นจริงคือช่วง 3 เดือนแรกของปีนั้นทำได้แค่ประมาณ 800 คันต่อสัปดาห์เอง
โอ้โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ นั่นคงกดดันสุด
กดดันมากครับ ถึงขนาดมัสก์เองก็ยอมรับบอกว่า เรากำลังจะตกอยู่ในนรกแห่งการผลิตเลย ปัญหาหลักๆ ตอนนั้นที่ข้อมูลชี้ก็คือเรื่องการพึ่งหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติมากไปเร็วไป
ๆ อ๋อ แล้วพอมันมีปัญหา
ครับ พอหุ่นยนต์ตัวหนึ่งรวนมันก็กระทบไปทั้งสายการผลิตเลย หยุดชะงักกันบ่อยมาก
แล้วพนักงานล่ะคะ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ในข้อมูลมีพูดถึงไหม
มีครับ นอกจากเรื่องหุ่นยนต์ ข้อมูลก็บอกว่าพนักงานนี่ทำงานหนักมาก เหนื่อยล้าสุดๆ มีอ้างรายงานจาก The Guardian บอกว่ามีคนเป็นลมในโรงงานเลย
โห ขนาดนั้นเลย
แต่ว่าข้อมูลก็บันทึกไว้ด้วยนะครับว่ามัสก์ก็ออกมาตอบโต้ ยืนยันว่าเขาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยมาก แล้วสถิติความปลอดภัยก็ดีขึ้นแล้วด้วย ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นก็ยังมีประเด็นเรื่องอัตราการบาดเจ็บอยู่บ้างก็ตาม
ประเด็นเรื่องความปลอดภัยกับเป้าการผลิตสูงๆ นี่มันก็ดูจะขัดแย้งกันได้ง่ายเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คือถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นเนี่ย ช่วงนรกแห่งการผลิตนี่แหละ ที่ทำให้การนอนโรงงานของมัสก์มันดูมีความหมายขึ้นไปอีก
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แล้ว แต่เป็นการลงไปแก้ปัญหาจริง ๆ ในช่วงที่บริษัทเดิมพันสูงมาก ตอกย้ำแนวทาง hands-on ของเขา แล้วก็สะท้อนความตึงเครียดระหว่างเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน กับเรื่องสวัสดิภาพพนักงานที่ข้อมูลนำเสนอมาเนี่ยแหละครับ
พอมีรายงานเรื่องคนเจ็บออกมา ข้อมูลบอกว่ามัสมีการตอบสนองที่น่าสนใจด้วยเหรอคะ
ครับ น่าสนใจมาก เขาไม่ได้นิ่งเฉยนะ ข้อมูลบอกว่าเขาส่งอีเมลถึงพนักงานทุกคนเลย
ส่งอีเมลถึงทุกคนเลย
ใช่ครับ เนื้อหาแสดงความห่วงใยมากๆ แบบว่าไม่มีคำไหนจะบอกได้ว่าผมแคร์เรื่องความปลอดภัยของพวกคุณมากแค่ไหน มันทำให้ผมใจสลายเมื่อมีคนเจ็บอะไรทำนองนี้
โห เป็นการสื่อสารที่ดูจริงใจ แล้วก็ใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือเขาให้สัญญาในอีเมลนั้น ว่าจะไปพบพนักงานที่เจ็บทุกคนเป็นการส่วนตัว
ทุกคนเลยเหรอคะ
ครับ แล้วยังบอกด้วยว่าจะลงไปทำงานในสายการผลิตเหมือนที่พนักงานทำเพื่อให้เข้าใจปัญหาจริง ๆ แต่ข้อมูลก็เสริมไว้นิดนึงว่าไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเขาได้ไปพบทุกคนจริง ๆ หรือเปล่า ผู้นำบางคนก็ชมอีเมลนี้นะ ว่าเป็นการแสดงความพยายามเชื่อมต่อกับพนักงาน แสดงความรับผิดชอบ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวทางทุ่มเทแก้ปัญหาของเขา ที่ดูเหมือนจะเป็นมานานแล้ว
หมายความว่าสไตล์แบบนี้ไม่ใช่เพิ่งมาทำตอนอยู่ Tesla เหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับ ข้อมูลย้อนไปถึงตอนเขาตั้งบริษัทแรกเลยนะ Zip2 กับน้องชายคิมบาลมัสก์
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นมีคอมเครื่องเดียว ต้องผลัดกันใช้ เขาเขียนโค้ดกลางคืน เว็บไซต์ทำงานกลางวัน แทบจะอยู่กันในออฟฟิศเล็ก ๆ เลย ไม่มีเงินเช่าอพาร์ตเมนต์ ต้องไปอาบน้ำที่ YMCA แถวนั้น
โห ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าสไตล์ทำงานแบบกัดไม่ปล่อย ลงมือทำเองนี่ มันอยู่ในตัวเขามาตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ มันทำให้เห็นว่าการนอนโรงงาน การสัญญาว่าจะลงไปทำงานจริง มันไม่ใช่แค่กลยุทธ์เฉพาะหน้า แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวิธีทำงาน สร้างแรงบันดาลใจของเขามาตลอด ทีนี้คำถามที่น่าสนใจจากข้อมูลนี้ก็คือ สไตล์ผู้นำที่มันเรียกร้องสูงมากๆ ทั้งกับตัวเองกับพนักงานแบบนี้เนี่ย มันส่งผลยังไงในระยะยาว
ประเด็นนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ เพราะข้อมูลก็ชี้เรื่องวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มข้นของ Tesla ชัดเจนมาก ตัวมัสก์เองก็เคยบอกว่าบางช่วงทำงานเกิน 120 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
120 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โหดมากนะครับ เฉลี่ยวันละ 17 ชั่วโมงทุกวันไม่มีหยุดเลย
ใช่ค่ะ แล้วช่วงเร่งผลิต Model 3 ที่คุยกัน ข้อมูลก็บอกว่ามีพนักงานทำถึง 100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
โอ้โห
ก็คือวันละ 14 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์เลยค่ะ
แล้วเหตุผลของมัสล่ะครับ เขาว่ายังไงเรื่องนี้
เขาอธิบายตามหลักเหตุผลเลยค่ะ ตามข้อมูลคือเขาบอกว่ามันเป็นทางเดียวที่จะทำเป้าให้ได้ เขาเปรียบเทียบว่าคนหนึ่งทำ 50 ชั่วโมง อีกคนทำ100 ชั่วโมง คนที่สองก็ต้องได้งานเยอะกว่า 2 เท่า แล้วก็จะนำหน้าไปไกลกว่ามาก
ครับ เข้าใจวิธีคิด
เขามีคำพูดดัง ๆ ด้วยว่าไม่มีใครเปลี่ยนโลกได้ด้วยการทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ชัดเจนมาก ไม่ประนีประนอมเลย เป็นปรัชญาที่บอกว่าความสำเร็จระดับโลกต้องแลกด้วยความทุ่มเทแบบนี้
ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนในข้อมูล Glassdoor ที่แหล่งข้อมูลอ้างนะคะว่าพนักงาน Tesla แค่ 65%แนะนำให้เพื่อนมาทำเทียบกับ Apple ที่ 85%
ต่างกันพอสมควรเลย
แต่ก็น่าสนใจว่าข้อมูลก็ยอมรับนะว่า ถึงคนจะรู้ว่าที่นี่เรียกร้องสูงมาก แต่ก็ยังมีคนเก่งๆ อยากมาทำงานด้วยเยอะอยู่ดี
ประเด็นนี้สำคัญครับ เพราะถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องทำงานหนักสุดๆ นี้กับผลลัพธ์ทางธุรกิจเนี่ย ข้อมูลมันก็ชี้ความสัมพันธ์ชัดเจนนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ Tesla กลายเป็นบริษัทรถยนต์มูลค่าสูงสุดในโลก หรือความสำเร็จของ SpaceX ที่ท้าทายมากๆ ซึ่งแหล่งข้อมูลก็พูดถึง ทั้งหมดนี้มันดูเหมือนจะมาจากวัฒนธรรมการทำงานแบบนี้แหละครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีเสียงวิจารณ์เรื่องกดดันพนักงานหนักไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ข้อมูลก็ไม่ได้มองข้ามนะ มีพูดถึงคำวิจารณ์ควบคู่กันไป มันเป็นการแลกเปลี่ยน trade-off ที่ชัดเจน แต่ถ้าดูจากมุมที่ข้อมูลนำเสนอมาเนี่ย วัฒนธรรมการทำงานหนัก ความคาดหวังสูงๆเนี่ย มันเหมือนเป็น DNA หรือกลยุทธ์สำคัญของ Tesla และตัวมัสก์ไปแล้ว
กลับมาที่เรื่องโรงงานนิดนึงค่ะ มีเกร็ดเรื่องโซฟาตัวนั้นด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ครับ มีเรื่องขำๆ น่ารักน่ารักอยู่เหมือนกัน คือโซฟาที่โรงงานฟรีมอนต์ที่เขานอน มันเล็กไงครับ ไม่ค่อยสบาย บางทีต้องลงไปนอนพื้น
ค่ะ
ก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งชื่อเบน ซอลลินส์เขาก็เลยเปิดแคมเปญ GoFundMe ระดมทุนซื้อโซฟาใหม่ให้ใหญ่ ๆ สบาย
น่ารักจังแล้วได้ไหมคะโซฟาใหม่
ๆ เรื่องมันพลิกนิดหน่อยครับ พอข่าวออกไปมีบริษัทเฟอร์นิเจอร์ทราบเรื่อง เลยเสนอให้ฟรีเลย
เอ้าเหรอคะ
ครับ ส่วนเงินที่ได้จาก GoFundMe ก็เลยเอาไปบริจาคการกุศลแทน ก็เป็นเกร็ดเล็ก ๆ ที่ทำให้เรื่องที่ดูเครียดๆจริงจัง มีมุมความเป็นมนุษย์ขึ้นมาบ้าง
เป็นสีสันดีค่ะทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้า เป้าหมาย Tesla ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะคะ ข้อมูลบอกว่าตั้งเป้าผลิตรถให้ได้ 20 ล้านคันต่อปี ภายในปี 2020
20 ล้านคัน โอ้โห นั่นคือเพิ่มจากปี 2020 ตั้ง 40 เท่านะครับ เยอะมาก
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
คือถ้าเราโยงเป้าหมายมหาศาลนี้กลับไปที่เรื่องทำงานหนัก สไตล์ผู้นำแบบลงไปคลุก ประวัติศาสตร์นรกแห่งการผลิตที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลมันดูจะชี้ว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้ ก็คงต้องใช้ความพยายามที่เข้มข้นมากๆต่อไปอีก ซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่าไอ้เรื่องนอนที่โรงงานของมัสก์เนี่ยไม่ใช่แค่อดีตนะ แต่อาจจะยังเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการทำงาน หรืออาจจะเข้มข้นขึ้นอีกด้วยซ้ำ
สรุปได้ว่าจากข้อมูลที่เราดูกันมาเหตุผลที่ Elon Musk นอนโรงงานนี้มันมีหลายอย่างเลยเนาะทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ประหยัดเวลา
ครับ
การแสดงเป็นผู้นำทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ CEO บนหอคอยงาช้าง การแก้ปัญหาแบบลงไปลุยเอง
อืม
แล้วทั้งหมดนี้ก็ผูกอยู่กับวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มข้นมาก ๆ ที่เขาเชื่อว่าจำเป็นต่อการขับเคลื่อน Tesla ไปสู่เป้าหมายใหญ่ ๆ
ถูกต้องครับ แล้วถ้าจะทิ้งท้ายให้คิดต่อ โดยอิงจากแค่ข้อมูลที่เรามีวันนี้นะครับ แหล่งข้อมูลนำเสนอภาพว่า การกระทำแนวคิดของมัสก์เนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อน Tesla
ค่ะ
คำถามที่น่าสนใจก็คือ เมื่อมองเป้า 20 ล้านคันในปี 2030 กับบทเรียนจากนรกแห่งการผลิตที่ผ่านมา มันอาจจะต้องมีความท้าทายหรือนวัตกรรมอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงในข้อมูลนี้ นอกเหนือจากการทำงานหนักแบบเดิมๆ ที่ Tesla อาจจะต้องเจอ หรือต้องคิดขึ้นมาเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วสไตล์ผู้นำแบบที่เราเห็นในข้อมูลนี้ที่เน้นความเข้มข้น การลงมือทำเอง มันจะยังเป็นแบบเดิมได้ไหม หรืออาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปเพื่อรับมือกับสเกลที่มันใหญ่ขึ้นมากๆขนาดนั้น อันนี้น่าติดตามต่อ โดยดูจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้แหละครับ